เอาละค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาสู่ช่วงนี้นะคะ บอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่าเป็นช่วงจับไมค์ทอล์คค่ะในวันนี้
ครับ
เรามีผลิตภัณฑ์ที่อยากบอกคุณผู้ชมว่าตัวนี้ดีมากเลยนะเพราะว่าการันตีนะคะ
อืม
ด้วยความเป็นไบโอฟาร์มบริษัทผลิตยายักษ์ใหญ่ชื่อดังของเมืองไทย
วันแรกที่มา talk เนี่ยผมเห็นเลยว่าคุณอะแอบซื้อไปใช่ไหม
ซื้อไปแล้ว หก กระปุก
อื
เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถเขาเรียกว่าเบอร์รี่ดีท็อกซี่เนี่ยนะคะตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นไบโอฟาร์มอ่ะ
ม ครับ อืม
เป็นบริษัทผลิตยายักษ์ใหญ่เนี่ยพอบริษัทผลิตยาเนี่ยเขาออกมาทำอาหารเสริมสักยี่ห้อหนึ่งเขาต้องได้ตัวยาที่ดีถูกไหม
อืมอืมอืม
แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยเขาต้องใส่ปริมาณจัดเต็ม แล้วเราไว้ใจได้ว่ามันเห็นผลแน่นอนเพราะขนาดแบบยาแก้ไข้ยาแก้ปวดท้อง
ครับ
หรืออะไรต่างๆที่อยู่คู่คนไทยมาตั้งนานเนี่ยไบโอฟาร์มเรายังกินยาของเขาเลยอ่ะ
คือเป็นชื่อไบโอฟาร์มเรามั่นใจ เพราะว่าเขาคงูไม่เอาสารสกัดอะไรที่มันเป็นของไม่ดีมา
ถ ก ใช่
ไม่งั้นเสียชื่อเลยนะ
คือถ้าจะเลือกแบบทานอาหารเสริมสักตัวหนึ่งอะต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะว่า
ครับ
ดูโรงงานที่ผลิต ดูที่มาด้วย
อืม
โรงงานไหนก็ไม่รู้ไก่กะอะไรเลยเราก็ไม่รู้จักไว้ใจได้ไง แต่ความเป็นบริษัทผลิตยาอย่างไบโอฟาร์มแค่ฟังแค่นี้เราก็อยากซื้อ
อืม
แล้วยิ่งบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้ในเรื่องของการดีท็อกผิวหรือว่าดีท็อกสารพิษออกจากร่างกายเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม ครับ
แล้วถ้าบอกว่าวันนี้ใครไม่อยากจะไปสวนก้นสวนทวารเพียงแค่กิน
อืม ครับ
กินแล้วคุณสามารถที่จะดีท็อกให้ร่างกายของคุณใส ใสยังไงหนึ่งสารพิษสารตะกั่วต่างๆที่อยู่ในร่างกายออกไปหมดเลย
อืม ครับ
สองจะดีกว่าไหมวันนี้คุณประหยัดมากไม่ต้องเสียตังค์กินวิตามินซีพันมิลลิกรัม
อืม
ไม่ต้องหาวิตามิน
ฮะ
เอ ไม่ต้องหาวิตามิน อี
เออ
แล้วทุกอย่างอยู่ในนี้ แถมพอดีท็อกออกไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นฝ้ากระจุดด่างดำ
หายเหรอ
หายไอ้ฝ้าธรรมดากระที่มันติดกับหนังหน้าของเราเนี่ยหาย
ฮะ อ
เดี๋ยวให้น้องเดียมาบอกกันดีกว่าว่าประโยชน์ของ
ืม ครับ
KalvinBerry Detoxy ตัวนี้มันทำได้ขนาดไหนนะคะต้อนรับน้องเดียด้วยสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่
ครับน้องเดียครับ
ค่ะพี่ค่ะสวัสดีค่ะพี่ชินจ
ะ เอ อต้องให้น้องเดียเล่าเลย
ัง
จริงหรือเปล่า
ว่าแบบว่ามันขนาดไหน
ฝ้ากระอย่างนี้หายเลยเหรอ
confirm ค่ะ แต่ว่าคือต้องเกริ่นก่อนว่าจริง ๆ แล้วไม่ใช่แบบแต่ก่อนเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูรูปว่า
เออ
ครับ
เอารูปมายันกันเลยว่าแบบโหแต่ก่อนเนี่ยสุดแสนจะทรมานจริง ๆ แล้วแบบไปหาหมอทาครีมชโลมโอ้ยโบกทุกอย่างพอกทุกอย่าง
เออ
แต่ว่ามันไม่ได้แบบดีขึ้นเลยแล้วก็
คือผิวจริงๆเนี่ยที่ไม่ได้เมคอัพเลยเนี่ย
ของน้องเดียเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นแบบนี้
จะเป็นกระเยอะมาก
ใช่ อันนี้เป็นกระลึกเพราะว่าเดียทำงานตากแดด outdoor
ครับ
เออ
แบบโอ้โหแบบแล้วเป็นคนที่บอกตรงๆ ไม่ชอบกางร่มไม่ชอบทาครีมกันแดดมันเหนอะมันร้อน
เออ
แล้วร่มก็อุ้ยเกะกะใหญ่ไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอยากที่จะแบบตัวสบายๆเดิน
อืมอืม
เออ
แบบเพียวๆเบา
อันนี้แค่อายุเท่าไหร่อ่ะตอนที่เป็นอ่ะ
ตอนที่เป็นกระอะ
หนูอุ้ยเดียเป็นตั้งแต่แบบขอโทษเถอะค่ะเป็นตั้งแต่แบบประมาณยี่สิบต้นๆแล้วค่ะคือแบบแดด
เออ
หลายคนจะคิดไงว่าฉันยังสาวอยู่ฉันไม่เป็นหรอก
มันร้อนมาก
อืม
ฟ้ากระไปไปเป็นตอนแก่นู่น
ใช่ ใช
ไม่ไม่ค่นไทยสมัยนี้นะคือไม่ต้องเป็นฝรั่งหรอกละที่จะเป็นกระเนี่ยจริงๆจะบอกว่าเป็นคนไทยเนี่ยก็มีโอกาสเป็นกระได้แต่ต้อง
ฮะ ครับ
ค่ะ
บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะว่าบางครั้งการที่เราเป็นกระเป็นฝ้าเป็นหลุมสิวเป็นรอยต่างๆเนี่ยมันเกิดจากว่าหลายคนคิดว่าเป็นตรงนี้เนี่ยจะต้องซื้อครีมภายนอกมาทา
ค่ะ
อืม
ในวงการแพทย์นะคะเขาระบุมาเลยค่ะว่าสิ่งที่ทาเข้าไปเนี่ยที่เติมเต็มจากภายนอกสามารถช่วยรักษาได้เนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่อะไรก็ตามที่สมมติเป็นฝ้ามันเกิดจากภายใน เป็นกระ
ค่ะ
อืม
มันเกิดจากภายในแน่นอนเมื่อเรากินเข้าไปเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เสิ่งเหล่านี้หายไปได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจริงๆมันต้องควบคู่กัน
อืม
แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันต้องมากกว่า สามสิบ ถูกไหมคะ
ใช่
อืม
อ่า
แล้วค่ะก็คือก็เลยแบบตอนแรกเนี่ยคือบอกอย่างที่บอกว่าไม่ชอบทาครีมไม่ชอบอะไรทั้งสิ้นโอ้ยไม่
เออ
ครับ
เอาเลยแต่พอแบบพอเราเป็นมันทรมานมากแล้วมันเอาอย่างไงก็ไม่ออกไปหาหมอเนี่ยค่ะไปจี้ไปเลเซอร์ทำทุกอย่าง
รอลองไปทำมาด้วยเหรอ
ไปจี้กระค่ะคือตอนแรกจี้ปุ๊บ
อืม
น้องไม่มีใครบอกหรอว่ากระเนี่ยถ้ายิ่งจี้เลเซอร์มันจะกระจาย
มันอยู่ข้างใน
ตอนนั้นเราไม่ทราบเลยเราแค่จุดประสงค์เราคืออยากให้หาย
เออเออ
อ่า
แล้วแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราคือเดิมหน้าเราเด็กๆเพียวๆแบบใสๆน่ารักไม่ต้องแต่งอะไรเยอะแยะเลยแล้วพอ
อ่า
อืม
เพื่อนทักว่าเฮ้ยทำไมแต่งหน้าแล้วแต่ทำไมแบบทำไมมันมีจุดดำๆเต็มไปหมด
แต่มีกาเยอะ
เออ
เลยกะแบบเป็นปื้นเลยอย่างนี้
นี่แสดงว่าจะออกจากบ้านทั้งทีนี่ต้องโบกแบบ
เออ
ใช่คือคือบวกไปเลยหนึ่งชั่วโมงสำหรับแค่แค่ทา
เต็มที่เลยดิ เพื่อปิดบัง
เพราะเราไม่มั่นใจที่เราจะเผยผิวใสๆของเราเออ
ใช่แล้วค่ะก็เลยแบบไปหาผลิตภัณฑ์ว่าเอ้ยไม่อยากทาไม่เอาทาไม่เอาเพราะรู้ว่าเดี๋ยวล้างหน้าก็หมดมันไม่ได้ช่วยจากภายใน
คือไม่อยากยุ่ง ถูกถูกถูก
ก็เลยแบบว่าแต่หาผลิตภัณฑ์ปุ๊บพอเจอพี่คนหนึ่งแนะนำก็ตัวนี้เลย KalvinBerry Detoxy ก็เลยทานมาตลอดก็คือตอนนี้ทานมาได้ประมาณ
เออ
สาม สี่ ห้า เดือนบูทานมานานมากนะไม่ทวนแล้วอะค่ะทาน
เออ ค่ะ
อืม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 
เพราะเพราะเพราะเครียดมากตอนแรกจี้กะก่อนแล้วแบบหน้าเป็นหลุมเป็นบ่อเลยแบบเป็นคือตอนแรกมันเกิดจากสะเก็ดดำๆก่อนนะจี้เสร็จเป็นสะเก็ดดำๆเสร็จปุ๊บก็แบบ
อืม อืม
เราบางทีเราไม่ไม่รู้ว่าเนาะเราก็เกามันด้วยมั้งเราก็ไม่รู้เราคราวนี้แบบ
เออเออ คนเราห้ามไม่ได้หรอกชอบบีบแค่แกะเกาที่หน้า
ห้า
ใช่ค่ะ
ชอบนิดนึงอ่ะบางคนบีบสิวปริ๊ส
เออ
แบบ
กระเด็นใส่หน้ากระจกเลย
เราช่วงนั้นเรา
สะใจอะ
โอ้สะใจสะใจอย่างเงี้ย
ทนไม่ได้ ทนไม่ได้ที่หน้าแบบมันเป็นจุดๆดำๆแล้วก็เอาออกอะไรเงี้ยหรือบางทีมันก็ร่อนออกเองแต่ว่าแบบประเด็นคือมันเป็นพอออกเสร็จมันเป็นหลุม
เออ เออ
ตอนนี้คือมันก็ยังไม่หายก็ยังเป็น
เออ
เออ
หลุมอยู่แต่ว่าก็
แต่ว่ามันตื้นขึ้นตั้งเยอะนะคะ
ใช่อ่ะก็คือช่วยได้เยอะเลยตัวนี้ก็คือแบบตัวนี้แล้วแล้วที่สำคัญคือเดชอบเพราะมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบธรรมชาติ
แล้วทำไมถึงไปหลงเชื่อพี่คนนี้เขาหน้าพี่เขาเป็นยังไงเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวให้ดูรูปเลยดีกว่าพูดถึงหน้าพี่เขาเนี่ยนี่
เออไหนดูซิ
คือ
เห็น
คือนะ
กว่าจะเชื่อว่าจะลองอะไรเนี่ยต้องต้องมีให้เห็นพิสูจน์ได้จริงๆนะ
บอกว่าพี่คนเนี้ย
ใช่อันนี้คือหน้าพี่เขาอันนี้คือก่อนทานนะคะคือต้องบอก
เออ ค่ะ
ครับ
ก่อนว่าพี่เขาตอนแรกที่เดียแบบเชื่อเลยเพราะว่าหน้าพี่เขาว่า
โอ้โห
ต้องเห็นก่อนทานกับหลังทานอันนี้เป็นก่อน
แต่เห็นบอกว่าพี่เขาเนี่ยเป็นหนักเพราะว่าเขาท้อง
อื
ใช่ค่ะมีน้อง
แล้วพอมีน้องเนี่ยน้องคือลูกเนี่ยจะดูดเอาสารอาหารทุกอย่างออกไปมันก็เลย
ม
ค่ะ
ทำให้ร่างกายอ่อนแอกระฝ้าก็เลยมาเต็ม
ค่ะ
อันนี้คือหน้าเปลือยเปล่าทั้ง
ทานไปแล้วสาม
ใช่
สามรูป
เดือนอ๋อ
อันนี้ไม่ได้แต่งหน้าและอันนี้คือสามเดือนทานแล้วเรียบร้อยก็คือแบบจางแล้วแบบคือมั่นใจขึ้นทำให้เราแบบไม่ต้องแบบเครียดไม่ต้องแบบหาอะไรมาปกปิดอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็มั่นมั่นใจขึ้น
ค่ะ อืม เออ ทำไม KalvinBerry Detoxy ตัวนี้ถึงสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ในขณะที่ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นทำไม่ได้
อืม
ค่ะต้องบอกกันว่าเดียไปสืบหมดแล้วว่าอันเนี้ยเนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์ในนี้ที่ดีที่สุดเลยก็คือเป็นสารสกัดเจ็ดเทพ
ฮะ
เออเจ็ด
ค่ะ
อืม
เทพมีอะไรบ้าง
ใช่ พูดถึงเทพแรกเนี่ยก็คือเปลือกสนฝรั่งเศสถ้าอันนี้
ค่ะ
ครับ
คือเกี่ยวกับเรื่องฝ้ากระโดยตรงที่แบบแก้ปัญหาของเดียกับของพี่จุ๋มโดยตรงเลยนะคะอัน
อ
เออ
นี้คือแบบเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำเพราะว่าเปลือกสนฝรั่งเศสเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการลดสร้างเม็ดสี
ืม
ถูกต้อง
ผิว อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ของบริษัท Biopharm เนี่ยเดียกล้าเพราะว่ายืนยันว่าของเขาเนี่ยแบบไม่ได้ผ่านแค่ จี เอ็ม พี ธรรมดาได้
เอ
ครับ
ถึงแบบ
อ
อี ยู จี เอ็ม พี ก็คือแบบมาตรฐานระดับยุโรป
ระดับโลกและเพราะถ้า
ใช
อืม่
จี เอ็ม พี เนี่ยจะเป็นมาตรฐานที่สามารถแบบว่าระดับเอเชีย
ใช่สากล
อ่า
ก็แสดงว่าเปลือกสนฝรั่งเศสเนี่ย
ก็
แท้จริง
แท้จริง
ไม่ใช่เป็นเปลือกสนไทย
ๆเอ
<laughs> ผสมมา
อ
ๆใช
กินแล้วแบบว่าไม่
ฮะ
่
หายอย่างนี้เออ
ค่ะก็เลยแบบสืบมาหมดว่าเฮ้ยโอเคเราเราเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์นี้แล้วเราก็เลยแบบลองดู
ค่ะ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าลองวันสองวันแล้วมันจะหายไปเลยนะคะเป็นไปไม่ได้นั้นก็คือโฆษณาชวนเชื่อแล้วแต่อันนี้คือคือบอกก่อนว่าช่วงเจ็ดวันแรกรู้สึกได้ว่าหน้าเราติดแต่งหน้าติดขึ้น
เป็นไปไม่ได้ ติดมากขึ้น
อืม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 
แล้วผิวเนี่ยมัน bling ขึ้นกระจ่างขึ้นแบบบางคนจะทักว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาเดี๋ยวนี้หน้าใสขึ้น
อืม
ครับ
ดูแบบดูดูเด็กดู baby ดูแบบดูเด็กขึ้นผิวดี
เออ เขาบอกว่าตัวเนี้ยพอกินเนี่ยมันช่วยทั้งตัว
ใช่ค่ะ
คือที่เป็นกระเป็นฝ้าจุดดำๆบางคนคนบางคนเนี่ยไม่ได้เป็นที่หน้านะ
ค่ะ
ที่ตัวที่แขนที่อะไรอย่างงี้ก็เป็นหรือว่าผิวไม่ใสอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เออ
ก็คือแบบเพื่อนเริ่มทักว่าเฮ้ยดูมีออร่าขึ้นไปทำอะไรมาอะไรเงี้ยเราก็บอก
เออ
อืม
เราก็ตอนแรกก็ยังไม่แน่ใจเราก็ลองลองยังไม่กล้าตอบแต่เราก็ลองไปเรื่อยๆจนแบบเออตัวนี้แหละชัวร์เพราะว่าเป็นคนไม่ทาครีมค่ะ
เออ เออ
จะจะชอบทานอะไรที่มันบำรุงจากภายใน
อืม
อ่ะแล้วนอกอ่ะนอกจากนี้ยังมีตัวไหนอีกคะ
เจ็ดเทพผ่านไปหนึ่งเทพแล้ว
ก็จะมี ค่ะเทพแรกไปแล้วก็เทพที่สองคือตัวอะเซโรลาเชอรี่
อืม ตัวนี้มีเยอะด้วยนี่
ซึ่ง ใช่ตัวนี้เนี่ยเทียบเท่ากับส้มเนี่ยห้าสิบลูกเลย
ก็คือนั้นก็ต้องเหนือสิตัวนี้ก็ต้องมีวิตามินซี
ครับ
ใช่ค่ะก็คืออย่างที่พี่ตุ๊กตาเกริ่นตอนแรกเนอะว่าแบบมันครบจริงๆวิตามินทุกอย่างอันนี้ก็มีวิตามินซีแล้วก็แถมเทียบเท่ากับส้มห้าสิบลูก
มากกว่า ใช่ เออ ก็สูงมาก
ช่วยให้กระจ่างใสแบบ bling ออร่ายิ่งขึ้นตัว
อืม
อ
นี้นะคะสำคัญมา
ค่ะแล้วมี
ื
ก
อะไรอีกคะน้องเดีย
ม
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตระกูลเบอร์รี่ก็คือจะเป็น
ค่ะ
ครับ
แบล็คเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่
ทุกอย่างที่เป็นเบอร์รี่
โอ้ดีอ่ะ
ใช่อันนี้ก็แบบ
วิตามินซีสุดยอด
ใช่ค่ะนอกจากวิตามินซีแล้วตัวนี้ยังช่วยในเรื่องของดวงตาอ่า
ครับ
อืม
สมมติว่านอนดึกทำงานเยอะจ้องคอมจ้องโทรโทรศัพท์แม้ดูโทรศัพท์นี่ก็แบบใช้สายตาเยอะอาจจะตาล้ามีเส้นเลือดฝอยในตาแตกหรือแบบว่า
ใช่ ใช
ครั่บ
แบบเป็นตาสีเหลืองๆอย่างเงี้ย
คือวิธีสังเกตเนี่ยคุณผู้ชมลองแหกตาดูนะคะ
อืม
แหกตาคุณผู้ชมดูนะแล้วเอากระจกส่องเข้าไป
ค่ะ
ดูที่
แล้วดูที่เส้นเลือดอะค่ะข้างๆ
ตาขาว
ในตาขาวเนี่ยว่าเส้นเลือดของเราเนี่ยถ้ามันมีอาการแดงขึ้นมาเนี่ยมันคืออาการผิดปกติของหนึ่งคนที่พักผ่อนน้อย
ค่ะ
ฮะ
นะคะแล้วมันจะส่งผลในระยะยาวว่าถ้าเราปล่อยให้เส้นเลือดเนี่ยนะคะในตาของเราเนี่ยที่มันอยู่ในตาขาวเนี่ยเป็นสีแดงๆบ่อยๆตาคุณจะพร่าตาคุณจะมัวง่ายวัยแก่มาเยือนนั่นเอง
อื ม
ใช
อืมหลายคน่บอกว่าตอนนี้ทำไมสายตาฉันยาวเร็วจังเลยยังฉันยังไม่สี่สิบเลยให้รู้เถอะว่าเราใช้ตาเปลืองมากอืม
อ่ะ เออ
ใช่เพราะว่าอย่างแบบนอนดึกตื่นเช้ามากแบบเพลียล้าดวงตาอาจจะล้าแต่อันนี้ช่วยทำให้ดวงตาสดใสดู bling
พอวิตามินเอสูงม
ครับ
ใช่ค่ะดู
าก
เบอร์รี่นี่ช่วยได้เลย
bling ดูอะไรอย่างงี้ใช่อันนี้คือตระกูลเบอร์รี่ทั้งหมดแล้วก็อยาก
ค่ะ
ครับ
จะแบบโอ้โหอยากจะนำเสนอมากตัวนี้ก็คือตัวชาเขียวที่บอกว่าดีท็อกซี่เนี่ยดีท็อกยังไงก็คือมันดีท็อกในเรื่องของมันมีสารสกัดจากชาเขียวที่
อ่า เออ
อ
ช่วยขจัดืสารพิษออกจากร่างกายที่บอกว่า
ม ครับ
อืม
บำรุงจากภายในออกมาจากภายนอกเนี่ยคือตัวนี้ด้วยที่เป็นส่วนช่วย
คือ ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ใส่ชาเขียวเหมือนที่เรากินในน้ำชาเขียวนะคะคุณผู้ชมคะแต่จะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ค่ะ
เป็นหัวเชื้อของชาเขียวที่เขาสกัดเอาตัวที่สามารถล้างสารพิษสารพิษในที่นี้คือไม่ใช่แค่สารพิษธรรมดานะเพราะว่าทุกวันนี้เรากินข้าว
มันต่อต้านความแก่ด้วยใช่ไหมตัวนี้
ใช่ตัวนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าไอ้พวกสารตะกั่วต่างๆร่างกายของเรามีทั้งสารพิษสาร
ค่ะ
ครับ
ตะกั่วตะกั่วเกิดจากไหนเกิดจากเรากินอาหารทุกวันนี้ขอบอกว่าทุกอย่างเราจะรู้ได้ไงว่ามันสะอาดเนื้อหมูเนื้อไก่เร่งสีเร่งอะไรผักเผือกเราไม่ได้กินผักปลอดสารพิษกันตลอดเวลา
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้เขาล้างได้หมด เขาก็เลยทำให้ประสิทธิภาพของตัวยาตัวอื่นๆเนี่ยที่อยู่ใน KalvinBerry Detoxy ตัวเนี้ยมันทำงานแล้วเห็นผลจริงๆเออ
อืมโดยไม่ต้องไปสวนไอ้ก้น
ใช่มันทำให้เห็นได้ดี
ส่วน
ใช
แบบ
ถามว่าสวน่นะดีไหม
ทำอย่างนั้นอ่ะ
ก็ดีนะถ้าคุณแต่มันจะเสี่ยงต่อเรื่องของการอักเสบถ้าเราสวนไม่ดีสวนทวารเนี่ยเราก็ต้อง
เออ ก็ติดเชื้อขึ้นมาเยอะ
ติดเชื้อ
ต้องสวน
นะ
ใช่
แล้วก็ต้องแบบว่าหูรูดมันจะมีปัญหาแล้วก็
มันมันมันผิดธรรมชาติอ่ะ
ผิดธรรมชาติต้องต้องทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็อั้นเอาไว้ด้วยอั้นเอาไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก่อนที่คุณจะไปปล่อยออกแต่การกิน
ฮะ อืม
KalvinBerry Detoxy ตัวนี้มันกินปุ๊บมันดีท็อกจากด้านบนลงข้างล่างแต่ตัวสวนเนี่ยคือมันสวนจากตรงข้างล่างออกไปข้างล่างอย่างนี้ไง
ค่ะ ใช่
เออ
มันก็กวาดล้างอะไรพวกแบบว่าไขมันที่เกาะตามผนังลำไส้ไม่หมด
ใช่ไหม ใช่ค่ะ
ครับ
เรียกได้ว่าแบบตัวเนี้ยคือเป็นการดีท็อกแบบธรรมชาติกินลงไปแล้วก็ออกทางข้างล่างเลย
เออ แล้วก็กวาดออกไปหมดเลย
ใช่
ใครมีไหมสวนทางก้นแล้วปุ๊บขึ้นมาถึงคอ คือสวนใส่แล้วน้ำน้ำที่ดีท็อก
บ้าอันนั้นไม่ได้แล้ว
พุ่งพุ่งพุ่งขึ้นมาโอ๊ยโอ๊ยเอามาที่ลิ้นปี่แล้วเอามาที่แบบว่าคอแล้วแล้วก็
ไม่มีแล้วไม่
แล้วก็
กวาดล้างออกไป
ยูเทิร์นกลับไป
ไอ้กลิ่นที่ก่อนที่มันจะขึ้นมาถึงกระเพาะเนี่ยที่มันผ่านก้นมาเนี่ยมันคงจะ smell welcome มากเลยนะ
ไม่ไหวนะ ผมว่า มันติดเชื้อเรียบร้อยไปตั้งแต่ตรงท้องคุณแล้วล่ะ
นั่นนะสิฮะเพราะฉะนั้นกวาดตั้งแต่ต้นลงไปดีกว่าไหมเออแค่
ใช
อืม
่
คิดก็หิวแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปสวนดีกว่า
อืม แล้วเวลาทานทานยังไงอ่ะ
ค่ะเวลาทานก็คือแนะนำอย่างอย่างบางคนอ่าบางอ่าอย่างคนที่เป็นหนักๆเลยเนี่ยแนะนำก่อนเลย
อ่า
ครับ
ว่าทานสองทานสองเม็ดเช้าสองเม็ดเย็นสองเช้าก็คือก่อนอาหารสองเย็นคือก่อนนอน
อืม
เออ
แต่ว่าถ้าบางคนบอกเฮ้ยมันเยอะจังเลยอ่ะทานแค่หนึ่งได้ไหมก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดแบบในสูตรเร่งด่วนของ
อืมอืมอืม
ค่ะ
ของเราเลยจริงๆคือจะทานสองสองเม็ดเช้าสองเม็ดเย็น
สำหรับคนที่เป็นฝ้ากระอย่างเงี้ยอยาก
ค่ะ
อืม
เห็นผลเร็วๆนะคะเพราะบอกแล้วว่าทุกอย่างมันต้องรักษาจากภายในต้องบอกคุณผู้ชมว่าของพอด้วยความเป็นไบโอฟาร์มเนี่ย ตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมลองดูนะ
โอ้โหเป็นแท็บเล็ตอย่างนี้เลยนะ
คือ
ใช่ค่ะ
เป็นแท็บเล็ตอย่างนี้เลยนะคะแล้วคุณผู้ชมลองดูเลยว่าเม็ดเนี่ยแบบน่ากินมาก แล้ว
ฮะ
เม็ดเล็กทานง่าย
ก็ก่อน ก่อนหน้านี้ตุ๊กตาได้มีการพิสูจน์ไงคือเออเขาเรียกว่าอะไรคะซื้อไปหกขวดแล้วอยากรู้ไงว่ามันดีท็อกได้จริงหรือเปล่าก็เลยเอาแก้วน้ำใส่แก้วนะคะคุณผู้ชมคะแล้วใส่น้ำไปครึ่งแก้วแล้วก็อยากรู้ไงว่าเฮ้ยมันละลายเร็ววะวะเอ้ยมันเรากินเข้าไปแล้วมันจะแบบว่าไปอยู่ในร่างกายของเราแล้วมันจะเป็นยังไงก็เลยเอาเม็ดเนี้ยไปแช่น้ำตุ๊กตาลองไปแช่ดูค่ะคุณผู้ชม
อืม อืม ครับ
ปรากฏว่าออกมาเนี่ยเห็นเป็นอย่างนี้นะน้ำมันออกมาเป็นสีม่วง ม่วงแบบ
ซิเบอรี่ป่ะคะ
อืม
เออสีของเบอร์รี่ม่วงแบบม่วงมากๆอ่ะม่วงแบบหุ้ยนี่ฉันกำลังกินน้ำเบอร์รี่สกัดเข้มข้นอยู่หรือเปล่าไม่น่าเชื่อแล้วน้ำที่มันเป็นใสๆเนี่ยมันม่วงแบบม่วงม่วงเนื้อเบอร์รี่เลย
อืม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  ครับ
แล้วหลังจากนั้นนะคะก็เลยทำการทดลองใส่แบบว่าพวกสารละลายไอโอดีนลงไปนะคะ
อืมเป็นไงอ่ะ
คุณ มันกวาดอ่ะมันเอาพวกแบบว่า
เอาพวกสารพิษสารตกค้างอะไรต่าง
สารพิษต่างๆเนี่ย ดึงลงมาอยู่ใต้ก้นจากน้ำม่วงๆนะดึงลงมาอยู่ใต้ก้นแล้วน้ำใสกริบ
อืม
ๆโอ
ใส้มาก คือมันแบบเฮ้ยขนาดภายนอกมันยังจับได้ขนาดนี้
คือไม่เชื่อเนี่ยคุณผู้ชมสามารถลองได้เลยใช่ไหมทดลองได้เลย
ทดลองที่บ้าน
คือทดลองที่บ้านได้เลยอันนี้ตุ๊กตากล้าท้าเพราะว่าตุ๊กตาจะซื้อผลิตภัณฑ์ทานเนี่ยยากมากคุณผู้ชมแต่พอเป็นไบโอฟาร์มวันนั้นเนี่ยเราอยากซื้อเราซื้อไปปุ๊บเนี่ย
อืม
คือเป็นพิธีกรจะรู้ว่าอันไหนเนี่ยดีหรือไม่ดี อันนี้ลองเลยแล้วแบบเฮ้ยโอ้โหน้ำมันใสแบบใสมากเลยอะแล้วทุกอย่างกองอยู่ที่ก้นตัวเบอร์รี่ตัวนี้มันดีท็อกซ์แบบภายนอกได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม อืม
ไม่เชื่อลองทำดูเพราะว่าตาไปค้นพบวิธีการทดลองนี้มาท้าให้ลองเลยคุณผู้ชม
หาให้ลองทำเลย
เนื่องจากในรายการเนี่ยแล้วน้องเดียก็ไม่ทราบด้วย ว่าคือมันมีวิธีนี้คือพี่ต้องไปลองอะไม่ดีพี่ก็กลับมาเฟี้ยงใส่หน้าน้องเดียเหมือนกันแหละวันนี้เออ
ค่ะใช่ สุดยอด <laughs> ตายแล้ว
อืม
ค่ะ
นะ
นะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะมีเพียงแค่ กี่สายคะที่จะได้พิเศษเลยฟังแบบนี้แล้ว
วันนี้ ให้สามสิบสายแรก
อืม
ราคาแพงหรือเปล่า ถ้าราคาร้านขายยากลับบ้านไปเลยนะ เดี๋ยวเดินไปซื้อร้านขาย
ไม่มี
เออ
ยาได้เออ
ทางไม่มีทางอันนี้คือแบบไม่มีราคาร้านขายยาแบบนี้หลงเหลืออยู่แน่นอนปกติเนี่ยขวดข้างกล่องจะใช่ค่ะ
ปกติกระปุกเท่าไหร่อ่ะ อ๋อขายเป็นเซ็ตเลยใช่ไหม
ค่ะ ปกติเขาขายอยู่ที่ร้านขายยาเนี่ยสี่กระปุกเนี่ย ราคาเนี่ยอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท
ครับ
สี่กระปุกนะ
ค่ะ
แต่ถ้ามาวันนี้ขายสี่กระปุกพี่ไปซื้อที่วัดสันหรือว่าไปซื้อที่ร้านขายยาอื่นๆ
เออไปซื้อที่นั่นก็ได้
ไม่มีทางเฉพาะสำหรับรายการนี้เลยนะก็คือว่าให้หกกระปุก
เออ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท
คือเพิ่มมาให้ฟรีอีกสองกระปุก
สองกระปุกใช่แต่ว่าสามสิบสายแรกเท่านั้น
อื ม
เดี๋ยวน้ำตกกระปุกเท่าไหร่วะ
โอ้
สี่ร้อยสิบห้า
สี่
บาทเดี๋ยวคิดมาให้เสร็จสับเลยไม่มี
เออ โอ้ รู้ว่างก
ราคานี้แน่นอน
กระปุกหนึ่งมี
เออ
สามสิบ แท็บเล็ตนะคะ
ค่ะ
ครับ
ปกติเนี่ยสี่กระปุกเนี่ยจะราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้คุณจะได้ไปถึง
หก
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 หกหกหกแบบไหนหก
กระปุก
เนี่ยหกแบบนี้เออ
เออหกหกแบบไหน
นี่อ่ะเอาไปไงอ่ะอันนี้ไง
เออเอาไปทำของเขาลวกอีก เอออ่ะเออเออเออแทนที่มันจะนะพี่จินนี่
โอ้อ่ะอืม หกนะ
หกหกหกยังครบยัง
หกกระปุก
จับไม่ถูกเลยหนึ่งสองสามสี่
อันนี้เป็น
เขาครบของเขาอยู่แล้วเนี่ยหก
อันนี้หกกระปุกค่ะ
เออ เออ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
เท่ากับตกเออตกกระปุกละสี่ร้อย
สิบห้าบาท
สิบห้าบาทถูกมากนะ
อืม
ไม่มีแน่นอนราคานี้หาที่ไหนก็หาไม่ได้ขนาดแบบเราจะซื้อกินเองยังหาราคานี้ยากเลย
เออเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเป็นการตอบโจทย์มากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะรีบโทรไปที่
ครับ
ศูนย์ สอง หก เก้า เจ็ด ห้า เก้า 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 ต้องบอกว่ากินตัวนี้นะตั้งแต่คุณตากินนะคะเพราะว่าซื้อไปกินแล้วก็ยิ่งได้ทดลองไม่เป็นภูมิแพ้เลยเดี๋ยวนี้คุณเคยเห็นคลื่นปะทุกทีจะขยี้จมูกก่อนเข้า
เป็นไงมั่ง เออทุกทีมาทำรายการก็จะแบบ
จริงๆคุณผู้ชมจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยจะจะแบบ
เออ
ทานเนี่ย
เออเพราะว่าเป็นคนแบบเป็นภูมิแพ้แต่ว่าพอทานตัว KalvinBerry Detoxy ตัวเนี้ยเฮ้ยภูมิแพ้มันหายว่ะ
อื
คือมันเดี๋ยวนี้ได้กลิ่นอะไรก็ใส่เข้ามาเหอะจัดเต็มจมูกแบบว่า
ม
ไม่ฮัดเชยไม่อะไรแล้วอ่ะ
ก็ซื้อไปตั้งหกกระปุกก็มาแบ่งสักหน่อย
แกก็ซื้อสิ
อ๋อเหรอ
มาเบียดเบียดเบียนเพื่อนศูนย์
เออเออเอาเอาซื้อซื้อซื้อ
สองหกเก้าเจ็ดห้าเก้าเก้าเก้าไม่เคยมอบสิ่งดีๆให้เพื่อนเป็นหนูทดลองตลอดวันนั้นเห็นดีแล้วมาสะกิดตุ๊กตาบอกว่า
เออ ก็ดีก็แบบ
แกแกสั่งซื้อซิตายก็แต่ก็ตายก่อน
เออ เออ
ถ้าดีแกดีก่อนฉันนะเฮ้ยไอตอนประโยคแรกเราก็ฟังเราก็แบบอะไรวะตายแต่ก่อนเฮ้ยแต่ถ้าดีฉันดีก่อนมันนะเว้ย
เออ อืม
แล้วจริงคุณผู้ชมเพราะว่าพี่ชินกับตุ๊กตาเนี่ยคือเป็นคนที่ด้วยความที่เราเป็นคนเลี้ยงสัตว์อ่ะจะเป็นภูมิแพ้เยอะแล้วก็เป็นคนนอนน้อยนะคะทำงานหนักพองก
ครับ อืม
ที่สำคัญคือกินตัวนี้เข้าไปปุ๊บตื่นมาไม่เพลียและไม่ฮัดเชยไม่แบบ
ถ้า
ไม่ไม่
เนี้ย
ไม่มี
ไม่มีแบบกืดกาดกืดกืดอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นรีบเลยนะต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งดีๆอีกสิ่งหนึ่งประหยัดวิตามินซี
ครับ
หนึ่งพัน มิลลิกรัมยี่ห้อมอมออย่างที่ผู้ชมกินกันเนี่ยขวดหนึ่ง สองพัน กว่าบาทแล้วก็วิตามิน A นะแล้วก็ในเรื่องของวิตามิน E ด้วยแล้วก็รวมไปถึงตัวซิงค์ที่แบบบำรุงประสาทอย่าง
อ่า
ค่ะ
ตัวนี้เขามีหมดเลยเพราะตุ๊กตาตอนนี้เนี่ยฉลาดขึ้น
ครับ
ตับไม่ต้องทำงานหนักทุกทีเนี่ยเปิดตลับมาวิตามินห้าเม็ดแล้ว
กินเป็นกำๆเลยใช่ไหม
กินไปกำๆเลยแต่ตอนนี้กินแค่ตัวนี้ตัวเดียวตับก็ทำงานสบายได้ล้างตับแล้วก็ล้างลำไส้ด้วยนะคะรีบโทรนะอืม
อืม ใช่แล้วศูนย์สองหกเก้าเจ็ดห้าเก้าเก้าเก้า
ถูกนะคะ
สามสิบสายเท่านั้น
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ได้ตั้งหกกระปุกนะคะกินไม่หมดมาแบ่งขายแต่จะรับซื้อในราคาสองร้อยนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ศูนย์สองนะคะหกเก้าเจ็ดห้าเก้าเก้าเก้านะคะย้ำ
เออ
ศูนย์สองหกเก้าเจ็ดห้าเก้าเก้าเก้านี่ขอบคุณน้องเดียมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สั่งมาครับปุ๋ย
กระปุกนึง
ช่วงเพลงฮิตติด